สวัสดีค่ะ AJR นะคะชัชนิต มุสิกไชย มหาคุณ เป็นคนชอบเข้าครัวอยู่แล้ว ธุรกิจเก่าก็ Annie's Party Planner ทำธุรกิจอาหารมา 20 ปี แต่ตอนนี้ปิดไปแล้ว Magical Menu นะคะที่เราคิดขึ้นมาเอง แล้วก็เป็นเมนูที่ออกเหลาได้นะคะ ซึ่งคนก็คิดว่าอุ้ยอาหารเหลาจะต้องทำยาก แต่สำหรับ AJR แล้วทำง่ายมาก ๆ เลยนะคะ มาดู ingredients กันก่อน ก่อนอื่นเลยนะคะ เราอาจจะใช้เมนูปีกไก่ แล้วเราก็จะมีแป้งผงนะคะ ซึ่งแป้งผงอันนี้หาไม่ยากเลยใช้แป้งอเนกประสงค์หรือว่า all purpose ingredients ต่อไปที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ นั่นก็คือมีต้นหอมนะคะหั่นซอยผักชีนะคะ เอามาสำหรับโรยเพื่อตกแต่งให้สวยงาม กระเทียมมีพริกขี้หนูซอยเช่นเดียวกันแต่พริกขี้หนูเนี่ยแอนเตือนเอาไว้นิดนึงอย่างคนที่กินเผ็ดไม่เก่งแบบแอนอย่างเงี้ยแอนก็จะบอกว่าต้องใช้สีแดง เพราะว่าอะไรคะ ถ้าใส่สีเขียวเดี๋ยวนึกว่าเป็นต้นหอม แล้วก่อนที่เราจะทอดไก่นะคะ เราก็จะมีวิธีหมักพิเศษนะคะ ก็คือว่าตัวไก่เนี่ยข้างในมันเป็นปีก เพราะฉะนั้นข้างในมันจะมีแนวโน้มที่จะไม่สุกได้ เราก็จะเอามีดนะคะ แทงลงไปให้เกิดช่องว่างนะคะ ทุกอันค่ะเราก็จะมาหมักคร่าวๆ โดยไม่ต้องหมักเยอะ เราใช้อะไรที่เป็นซีอิ๊วขาวเนี่ยได้เลยนะคะ ก็ลองใส่ไปตามสัดส่วนที่เราคิดว่ามันพอดีกับเนื้อสัตว์เรา ถ้าเนื้อสัตว์เราเยอะขนาดนี้เราก็ใส่มากกว่า1ช้อน นี่แอนก็จะใส่แค่1ช้อนโต๊ะพอค่ะ จากที่เราใส่ซีอิ๊วขาวหมักคร่าวๆแล้ว เราก็จะเอาปีกไก่ที่เราหมักเสร็จเนี่ยคลุกลงไปในแป้งผงอย่างนี้นะคะ ก็พยายามกดๆให้เขาครอบคลุมเนื้อสัตว์ให้ได้หนานิดนึงนะคะ แล้วเราก็ตั้งกระทะ กระทะนี้ก็จะเป็นไฟกลางนะคะ ไฟกลางๆ แล้วก็ทดสอบด้วยการใส่อะไรเข้าไปที่ดูว่ามันฟูหรือเปล่านะคะ ก็หลังจากที่เราทอดไก่สวยงามแล้วนะคะ เป็นสีบราวน์เราก็จะมาทำซอสคลุกนะคะ ที่เขาเรียกว่าคั่วพริกเกลือ เราก็จะเอาน้ำมันเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในกระทะ นี่เราก็จะเริ่มใส่กระเทียมก่อนนะคะ แล้วเราก็ลดไฟ กระเทียมเนี่ยต้องระวังนิดนึง เพราะว่าถ้าเราไม่ลดไฟเนี่ยเขาจะไหม้ง่ายมาก การคนเนี่ยสำคัญที่สุด เพราะว่าไม่งั้นมันบางตัวมันจะไม่โดนเครื่อง เรื่อยๆ โรยไปเพิ่มกึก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  แล้วในที่สุดเราก็ได้แล้วนะคะเมนูปีกไก่ทอดคั่วพริกเกลือค่ะ มันง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ไปลองทำดูนะคะ อร่อยแน่ๆค่ะ